สวัสดีค่ะทำท่าสวัสดีค่ะ สอนน้องด้วยค่ะ <laughs> อ่าคนไหนชื่อไอด้าคะ ไอด้าคนนี้นะคะ คนไหนชื่อลิต้าคะ อ๋อ คนนี้นี่เองยกมือขึ้นแล้วเนาะ ป๊าป๊าไปไหนคะลิต้า ป๊าไปเที่ยว อ๋อ ขอขนมกินหน่อย ขอยังไงคะ ขอขนมกับป๊าป๊าขอยังไงคะ ขอขนมป๊าป๊ายังไงคะ
มา
อืม โอ้ ขออย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยป๊าป๊าขนมให้แล้ว โอ้ อ้าว ไม่กินนะคะ อืม น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ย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  ลิต้า เรียกแม่หน่อยค่ะ <laughs> เรียกยายหน่อย ลิต้าเรียกยายหน่อยค่ะ <laughs> เป็นเราหนักแล้วนะคะเนี่ย <laughs> อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย